สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆกู้คู่กู้คน วันนี้ อาจารย์จะนำเอาเรื่อง วันพญาวัน เอามาอู้ เอามาเล่าให้หมู่เฮาได้ฟัง เพราะว่า มันเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่ง ของคนเหนือของเฮา เปิ้นฮ้องว่าวันพญาวัน ก็คือวันที่เป็นพญาของวันทั้งหลาย แปลว่ามีความสำคัญยิ่งใหญ่กว่าวันทั้งหลายทั้งมวล วันนี้ไผไข่ เหียนกระท่องกระถาอาคม ไสยศาสตร์เวทมนต์เปิ้นก็จะเหียนในวันพญาวัน ไผไข่ สักเสกเลขยัน เอาตั้งขามตั้งคง เอาตั้งเสน่ห์มหานิยมเปิ้นก็จะสักกันในวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่กว่าวันทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ ไผไข่เฮียนกระถาก็เฮียน ไผไข่ สักยัน อะหยังก็ไปสักเอาวันเนี้ย เพราะว่าตั้ง สลาหลายๆท่านหลายๆคนเปิ้นก็ได้ตั้งขันไว้เรียบร้อย ไผสนใจตั้งใดก็ไปเฮียนเอาตั้งนั้น กระท่องกระถา ตั้งขามตั้งโค้งตั้ง เมตตามหานิยมก็ไปเฮียนเอา สำหรับ พ่อครูหรือว่า ว่าได้ดี <laughs> พ่ออาจารย์นี่ก็ คาถาอย่างอื่นนี่มี มีแต่คาถาเสน่ห์มหานิยม เพราะว่าเวลาที่พ่อครูไหว้พระเสร็จเรียบร้อยก็ จะว่าคาถาเนี่ย มี ข้อความว่า สัพเพสัตตาอเวราโหตุ สัพเพสัตตาอัพยาปชาโหตุสัพเพสัตตาอนิคาโหตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ อันนี้เป็นคาถาเมตตามหานิยม เฮาแผ่เมตตาไปผีก็ฮักคนก็หุ้ม เทวดาก็ปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา อ่าไผ ไหว้พระแล้วก็ แผ่เมตตาตัวเน้อ ในวันพญาวันนี้ ตั้งภาคกลางพุทธวันเถลิงศก เนาะในวันนี้ตอนเช้าเปิ้นก็จะเอาข้าวตอกดอกไม้เอาธูปเทียนอาหารข้าวนมนมเนย ไปวัดไปวา ไปตานขันข้าวโดย ตานขันข้าวเพื่อจะอุทิศส่วนบุญกุศล ให้ไปถึงยังเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญายมพญาพรหมมหาราชตึงคุดนางนามปรมัยไอส่วน <laughs> นอกจากนี้ก็ยัง ตานไปให้ บรรพบุรุษผู้มีพระคุณ หรือบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร สัตว์ทั้งหลายที่เราได้ล่วงได้เกินได้บุบได้ตีได้ฆ่ามัน เพื่อก็จะตานขันเข้า ตานขันเข้าสมัยนี้มัน ตุเจ้าก็มีน้อยเนาะเปิ้นก็ทยอยกันไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไป ทยอยกันไปวันน้อยวันน้อยไผ่ตันวันใดก็ไป ถ้าเขาจะไป รวมกันวันเดียวที่ในวันพญาวัน คนก็จะหลาย ตู้เจ้าก็จะอิด อ่ามาเดี๋ยวนี้ก็ ทยอยกันไป ไปวันใดก็ได้วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ไป นะ ทีนี้หลังจากที่เปิ้นตานขันข้าวเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเปิ้นก็ จะไปรวมกันทำบุญใหญ่ ที่ในวิหาร หรือว่าในศาลาหรือว่าในโฮงหลวง ก็แล้วแต่สถานที่ของแต่ละวัดจะจัดไว้เนาะ อ่าภายจะตานอะยัง มีข้าวมีน้ำมีข้าวต้มข้าวหนม มีอะยังก็ อธิษฐานแล้วก็เอาวางลงในเปาะ เปาะนี่หมูจักแหมละกะ <laughs> เปาะนี่ก็คือตะกร้า ตะกร้าใบใหญ่ใบหลวงอ่าแต่ก่อนนี่เป็นสารด้วย ตอก อ่าแต่ประเดี๋ยวนี้ มาตันกิน โรงงานอุตสาหกรรมแล้ว โรงงานอุตสาหกรรม สารมาขาย อ่าขนาดน้อยก็มีขนาดใหญ่ก็มี เป็นสารด้วยพลาสติก อ่าคนบ้านเฮานี่ก็มาตันกินแล้ว เปิ้นจูง่ายเปิ้นก็ไปซื้อเอาแต่ บางคนเปิ้นบ่ใครซื้อเปิ้นจะสารไว้ใจคนเดียวก็ได้เนาะ อันนี้เป็นเปาะเป็นก๋วย ตัง ตังอีสานนี่เรียกว่า กะต้า <laughs> ภาคกลางก็ว่าตะกร้า มันมันปิ้นกันไปปิ้นกันมา <laughs> เมื่อเปิ้นหอมครัวตาล หอมขันดอก เรียบร้อยหอมครัวตาลกันเรียบร้อยแล้วปู่จารย์ก็จะนำไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระแล้วก็ขอศีลสมาทานศีล เรียบร้อยเปิ้นก็จะ สุมาครัวตาล เวนตาล แล้วก็ ถวายสังฆทาน ในพิธีนี้เพื่อจะโยง ได้สายศีลจากกองเจดีย์ทรายมา ที่กองสลิดเจดีย์ทรายนี่ไผมีอะไรอย่างก็เอาไปใส่ เป็นข้าวตอกดอกไม้เป็นอาหารหวานข้าวเป็นจ่อเป็นตุง เป็นสวยดอกสวยปู สิ่งของต่างๆก็เอาไป วางไว้ที่กองเจดีย์ทราย พอถึงเวลาเพื่อก็จะโยงได้สายศีลไปหาตุเจ้าเพื่อจะเอาไปตาน พร้อมกับครัวตานอื่นๆเนาะ เสร็จจากพิธีการใน วิหารเรียบร้อย จากนั้นชาวบ้านก็สาธุอนุโมทามิ แล้วเพื่อก็จะปีกบ้านเนาะแยกย้ายกันเข้าสู่เคหสถานบ้านช่องของไปของมัน และวันนี้ตั้งบ้านเฮานี่ก็จะมีการดำหัวเจ้าเมืองโดย ในตอนบ่ายๆเย็นๆเพื่อก็จะเจิญ อ่า จะเจอเนาะเพื่อจะเอาข้าวตอกดอกไม้เอาน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อยอาหารต่างๆไปหอมกันที่ ที่ศาลเจ้าเมือง หรือว่าหอเจ้าเมือง แล้ว หลังจากนั้นเย็นๆมาเปิ้น หอมครัวตาลหอมครัวอะไรอย่างเรียบร้อยก็ ตั้งผู้ดูแลศาลเจ้า ที่บ้านเฮานี่ว่า ขันตั้ง เออไม่ใช่ตั้งเข้า เพราะว่าตั้งเข้า ตั้งเข้านี่ก็เป็นผู้ที่ดูแลศาลเจ้าเมือง เวลาไผมีเรื่องอะไรยัง ก็ไปหาตั้งเข้า ตั้งเข้าก็จะไปบนบานศาลกล่าวเจ้าเมือง ถ้าประสบความสำเร็จแล้ว เปิ้นจะมาแก้บน เปิ้นก็จะเอาหัวหมูเอาไก่เอาอย่างที่บนไว้เอามาเลี้ยง ก็เป็นหน้าที่ของตั้งเข้าแถม ตั้งเข้าก็จะไปเยิงจะไป กล่าว ไปบอกไปกล่าวให้กับเจ้าบ้านเจ้าเมืองต่อไป อันนี้ เป็นการดำหัว ศาลเจ้าเมือง และก็ตั้งแต่วัน ค่ำของวันที่ วันพญาวัน กลางค่ำหรือว่าตอนเย็นๆของวันพญาวันนี้ คนบ้านเฮาก็ จะปากันไปเป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นกุ้มเป็นกุ้ม เอาน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อยเอาข้าวหนมเอา เครื่องสักการะปูจาดอกไม้เอาข้าวตอกเป็นธูปเป็นเทียนไป ไปดำหัวคนเฒ่าคนแก่ ที่เคารพนับถือของไผของมัน แล้วแต่ ความ ชอบเปิงอกเปิงใจ จะไปหาคนใดก็แล้วแต่เนาะ ตามฮีตฮอยเก่าที่ ได้กระทำมา อ่า หลังจากนั้นตก แถมวัน เพื่อนก็จะจัดกันไปดำหัววัด ดำหัววัดต่างๆเมื่อตะก่อนนี่เพื่อนไปเป็นวันเป็นวันเป็นสี่ห้าวัน แต่ปัจจุบันนี่ไปวันเดียว เพราะว่าทางมันสะดวกมีรถยนต์ไปเพื่อก็แบ่งสายกันไป อ่าหมู่นี้ไปสายใต้เนอหมู่นี้ไปสายเหนือเนอ อ่าบอกให้ เจ้าภาพที่อยู่ ที่เป็นผู้ต้อนรับว่าจะไปกินข้าวตอนวัดใดวัดใดก็ ไปบอกให้วัดนั้นฮะ เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะ ไลน์หากันก็ได้ โทรหากันก็ได้ อ่าโทรไปบอกให้เพื่อน อ่าวันพุธเนอวัดเฮาจะไปดำหัวจะไปกินข้าวตอนเพื่อนเนอ อ่าเกียมยอดมะขามยามไม่เถอะ เพื่อเขาจะ อ่าประสานงานกัน อืม ไปวันหนึ่งเรียบร้อย ถ้าสมัยก่อนนี่เตียวสุดวันสุดวัน วันหนึ่งก็ได้สองสามวัดมันก็ใช้เวลาหน่อย อ่าเดี๋ยวนี้ไปวันเดียวไปดำหัววันเดียวก็แล้วล่ะ แล้ว อันนี้ปีใหม่ก็ ยังบ่แล้วดีเตื้อ มันก็ยังจะมีการแปลงบ้านอยู่ การแปลงบ้านนี่ตั้งบ้านเฮานี่เปิ้นว่า อ่าเป็นการส่งเคราะห์ เคราะห์หามยามร้ายให้แก่บ้านแก่เมืองเปิ้นก็แปลงแตะหา เอาไปจุกันที่สี่แยกกลางเวียง ส่งแตะสวดมนต์ อ่า คือได้รับสิริมงคล ให้เกิดสิริมงคลแก่บ้านแก่เมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขถึงคนอยู่ถึงคนไป ไปทำงานที่ไหนไกลๆก็ให้ได้รับ แรงบุญแรงกุศลให้เป็นสิริมงคลของ ทุกๆคน อ่าแตะ ที่ปืนสารนั้นเพื่อจะไปหอมข้าวหอมผักหอม อืมข้าวต้มขนม อ่าเสร็จพิธีแล้วเพื่อก็จะไปส่ง สี่ สี่ทิศ อ่าทิศเหนือแห่แตะทิศตะวันออกเหียแตะหนึ่งทิศใต้เหียแตะหนึ่งทิศตะวันตกเหียแตะหนึ่ง ก็ รวมเป็นสี่ทิศ อันนี้เป็นการ เป็นพิธีการที่ บ้านของเราได้ทำอยู่ อ่าปีนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับ อ่าบ้านเฮา บ้าน เวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ขอประชาสัมพันธ์ เปิ้นจะทำพิธี แปลงบ้านนี่ในวันที่สิบเจ็ด เมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็เลยขอประชาสัมพันธ์ไว้ในช่องของ Good Life by ครูยศ <laughs> อ่าช่อง YouTube เนี่ย ภายไข่ พอช่อง YouTube ของอาจารย์ก็เข้าไป Good Life by ครูยศ เตี้ย เข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์ไป Good Life by ครูยศ แล้วก็ จะมีคลิปของอาจารย์ออกมาเป็นแลบเป็นแลบ <laughs> ใครสนใจเรื่องอะไรก็ ฟัง พอไปฟังไป มันพอ พอก็หาหน้าคนอู้อยู่คนเดียวบ่พอก็ได้ อ่าทำการทำงานอย่างอื่นไปแล้วก็ ฟังไป ฟังเสร็จแล้ว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งอีตัวเน่ <laughs> ขอขอบคุณกู้คู่กู้คน สำหรับวันนี้ ก็ขอให้กู้คนจงอยู่ดีมีสุขมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์แข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังปังกู้คู่กู้คนเด้อ อ่าสวัสดีครับ